พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง อย่ากระวนกระวาย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังนะครับที่จะมีโอกาสสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ในการที่เรากำลังจัดเตรียมระดมทุนเพื่อที่จะมีงบประมาณในการจัดงานเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสให้กับลูกๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์ในปีนี้นะครับซึ่งเราก็อยากจะให้เด็กๆได้กินได้ทานอาหารที่เป็นประโยชน์อาหารที่อาจจะเรียกว่าแปลกสำหรับพวกเรานะครับที่ไม่ค่อยได้กินกันก็ขอบคุณพระเจ้ามีพี่น้องหลายท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็รับปากที่จะเป็นเจ้าภาพในการดูแลในเรื่องอาหารการกินต่างๆนะครับแต่เราก็ยังต้องการงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับเป็นขนมเป็นไอศครีมไม่ว่าจะเป็นของเล่นเป็นของขวัญเป็นเสื้อผ้าต่างๆที่จะนำมาแจกมาจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆในวันคริสต์มาสนี้นะครับคุณผู้ฟังยังสามารถที่จะมีส่วนในการถวายแล้วก็เป็นเจ้าภาพแล้วก็ดูแลเราได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพวกตุ๊กตาหมีตุ๊กตาที่น่ารักน่ารักอะไรพวกนี้นะครับเด็กๆก็อยากได้และก็ยังเป็นที่สนใจเป็นความต้องการของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นเด็กชายเด็กหญิงนะครับชอบอุ้มตุ๊กตาชอบเล่นตุ๊กตาหมีกันนะครับดังนั้นก็ฝากคุณผู้ฟังที่จะลองพิจารณาดูนะครับในการที่จะมีส่วนสนับสนุนพันธกิจของเราในช่วงของการจัดเตรียมงานเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสปีนี้ตามเจตนาและความตั้งใจของท่านที่เห็นสมควรขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านที่มีส่วนนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 12 ข้อ 22 ถึงข้อ 34 ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมลูกาบทที่ 12 ข้อ 22 ถึงข้อ 34 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ความกังวลและความกระวนกระวาย พระเยซูตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่า เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตว่าจะเอาอะไรกิน และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหาร และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่ม จงพิจารณาดูอีกา มันไม่ได้หว่าน ไม่ได้เกี่ยว และไม่ได้มียุ้งหรือฉาง แต่พระเจ้ายังทรงเลี้ยงมันไว้ พวกท่านประเสริฐกว่านกมากทีเดียว มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวาย สามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานอีกนิดหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเล็กน้อยยังทำไม่ได้ ท่านยังจะกระวนกระวายถึงสิ่งอื่นทำไมอีกเล่า จงพิจารณาดูดอกไม้ว่ามันเติบโตขึ้นอย่างไร มันไม่ทำงาน มันไม่ปั่นได้ แต่เราบอกพวกท่านว่า แม้แต่กษัตริย์ซาโลมอน เมื่อบริบูรณ์ด้วยศักดิ์ศรี ก็ไม่ได้ทรงแต่งพระองค์งามเท่าดอกไม้เหล่านี้สักดอกหนึ่ง และถ้าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้น ซึ่งเป็นอยู่วันนี้และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟ โอ พวกที่มีความเชื่อน้อย พระองค์จะทรงตกแต่งท่านยิ่งกว่านั้นมากนัก ท่านอย่าเสาะหาว่าจะกินอะไรดี หรือจะดื่มอะไร และอย่ามีใจกังวล เพราะว่าพวกต่างชาติทั่วโลกเสาะหาสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด แต่ว่าพระบิดาของท่านทั้งหลาย ทรงทราบแล้วว่า ท่านต้องการสิ่งเหล่านี้ แต่จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ให้ ฝูงแกะเล็กน้อยเอ๋ยอย่ากลัวเลย เพราะว่าพระบิดาของพวกท่านชอบพระทัยจะประทานแผ่นดินนั้นให้แก่ท่าน จงขายของที่ท่านมีอยู่และทำทาน จงทำถุงใส่เงินสำหรับตนซึ่งไม่รู้จักเก่า คือมีทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ซึ่งไม่รู้จักหมดสิ้น ที่ขโมยไม่ได้เข้ามาใกล้ และที่ตัวแมลงไม่ได้ทำลาย เพราะว่าทรัพย์สมบัติของพวกท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย จบพระธรรมลูกาบทที่ 12 ข้อ 22 ถึงข้อ 34 คุณผู้ฟังครับในพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกิน และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่า จะเอาอะไรนุ่งห่ม คุณผู้ฟังครับอาหารทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้ และเครื่องนุ่งห่มนั้นทำให้ร่างกายของเรานั้นได้รับความอบอุ่น แต่ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ได้ให้ชีวิตของเขานั้นกลายมาเป็นทาสของอาหารและยอมแม้แต่ต้องสละชีวิตของตนเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งอาหารนั้นๆที่ตัวเองต้องการ ทั้งๆที่เราเองก็รู้ว่า พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นผู้ดูแลปกป้อง และพิทักษ์รักษาชีวิตและก็ร่างกายของเรานะครับ พระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงนกในอากาศทุกตัว และทรงตกแต่งดอกหญ้าที่บานอยู่ในทุ่งนาทุกๆดอก แล้วพระองค์จะทรงลืมมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างเอาไว้ได้อย่างไร แน่นอนว่า พระเจ้า ไม่ได้ต้องการที่จะให้มนุษย์นั้นอยู่เฉยๆไม่ต้องทำงานอะไรเพื่อหาเลี้ยงชีพของตนเอง เพราะว่าการทำงานนั้นเป็นหน้าที่หลักในการหาเลี้ยงชีวิตของมนุษย์นะครับ แต่ว่าการกระวนกระวายเพื่อให้ได้มาถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้น ย่อมมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าเปรียบกับการทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีวิตของตนนะครับ การหาเลี้ยงชีพการดำรงชีวิตแบบปกติวิสัยของเรานั้นมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทุกคนทุกชีวิตก็ต้องทำงานก็ต้องขยันก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีใดก็ตามถ้าเป็นสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นก็ถือว่าเป็นหน้าที่ปกติของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าในพระคัมภีร์ก็ไม่ได้ส่งเสริมหรือสนับสนุนให้มนุษย์ขี้เกียจ โดยที่ไม่ต้องทำการทำงานอะไรนะครับเพราะว่าในพระธรรมของพระเจ้าก็บอกว่าบรรดาคนที่เกียจคร้านนั้นจงไปดูมดสิอย่างเงี้ยนะครับว่ามดมันตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่ามันขยันทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเดินขนอาหารจัดเตรียมสิ่งต่างๆทั้งวันทั้งคืนคุณผู้ฟังครับนั่นเป็นภาพที่พระคำของพระเจ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ที่ในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของการที่กระวนกระวายนั้นว่าไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆจะกลายเป็นเหมือนกับเกียจคร้านเกินไปนะครับแต่ความหมายของคำว่ากระวนกระวายเนี่ยเป็นเรื่องราวของการที่อาจจะบอกว่างกจนเกินไปหรือมีความเครียดเป็นบ้าเป็นหลังกับการทำมาหากินนะครับทำเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหยุดไม่ยอมใช้แล้วก็ไม่ยอมที่จะกินไม่ยอมที่จะพักไม่ยอมหยุดจะเอาเปรียบหรือจะเอามาให้ได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ได้แล้วก็จะเอาอีกกอบโกยอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ยอมหยุดไม่ยอมหย่อนจนทำให้ชีวิตนั้นเป็นทาสของสิ่งที่ตัวเองกระทำหรือสิ่งที่ตัวเองเสาะหาเป็นทาสของเงินของทองนะครับเพราะว่า จะเป็นจะตายก็ต้องทำให้ได้ไม่ยอมหยุดไม่ยอมพัก โดยวิธีไหนก็จะเอากระวนกระวายถ้าวันไหนไม่ได้ทำหรือวันไหนไม่มีโอกาสที่จะทำงานไม่มีรายได้ก็เครียดจนแทบจะเป็นจะตายคุณผู้ฟังครับอะไรผิดพลาดในเรื่องการทำงานก็มีความเครียดอย่างหนัก อันนี้ถือว่าเป็นความกระวนกระวายทั้งที่ไม่ได้ขัดสนไม่ได้ถึงขนาดว่าลำบากสิ้นไร้ไม้ตอกขนาดนั้นแต่ว่าไม่ยอมเพียงพอไม่ยอมหยุดอย่างเงี้ยนะครับนี่มันกระวนกระวายจนเกินกว่าเหตุนะครับพระเจ้าได้พูดเอาไว้ว่าพระองค์นั้นได้ทรงสร้างนกได้ทรงสร้างดูแลเอาใจใส่บรรดานกป่าทั้งหลายและบรรดาดอกไม้ดอกหญ้าที่ขึ้นอยู่ตามท้องทุ่งตามข้างทางตามท้องนาท้องไร่มันขึ้นเอง ดอกของมันสวยงามแค่วันเดียวแป๊บแป๊บเดียวมันก็ร่วงโรยไปพระเจ้าดูแลมันและมันมีความงดงามมากแต่ว่าสำหรับมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์จะไม่ดูแลจะไม่ใส่ใจขนาดนั้นเลยหรือขอเราทำงานประกอบสัมมาอาชีพอย่างเหมาะสมในหน้าที่ที่เรากระทำได้ให้เต็มที่เท่านั้นเองก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและพระองค์ปรารถนาอยากจะให้บรรดาสาวกของพระองค์สานุศิษย์ของพระองค์ที่จะไม่ให้ชีวิตเป็นบ้าเป็นหลังในการ ทำมาหาเลี้ยงชีพมากจนเกินไป บางคนก็ถึงขนาดว่าวันอาทิตย์ไม่ยอมหยุดเพราะว่าวันอาทิตย์นั้นเป็นวันที่จะกอบโกยเป็นวันที่มีคนเดินตลาดมากเป็นวันที่ต้องค้าขายต้องทำงานให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือไม่ยอมหยุดเลยสักวันกลายเป็นว่าเอาทั้งอาทิตย์7วัน ถ้าทำได้เอาทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ยอมหยุดไม่ยอมพักไม่ยอมให้เวลากับองค์พระผู้เป็นเจ้าเลยนั่นก็เป็นความหมายเป็นภาพของความกระวนกระวายไม่ยอมปล่อยวางในชีวิตนะครับอันนั้นเป็นภาพที่พระเจ้าได้ทรงกล่าวถึงในที่นี้ที่เปรียบเทียบของการที่เราไม่ควรจะกระวนกระวายให้มากจนเกินไปว่าจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรดื่มหรือว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มนะครับ และในพระคำของพระเจ้าก็ได้กล่าวต่อไปนะครับว่าแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ให้ ในที่นี้นะครับคุณผู้ฟังครับคำว่าแผ่นดินของพระเจ้าหมายถึงแผ่นดินสวรรค์นะครับ ชีวิตของมนุษย์นั้นมีทั้งฝ่ายเนื้อหนังและฝ่ายจิตวิญญาณ เราจะไม่ให้ความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตฝ่ายเนื้อหนังก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ถูกไหมครับเราต้องใส่ใจชีวิตฝ่ายเนื้อหนังฝ่ายร่างกายของเราด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อนำน้ำหนักในความใส่ใจนั้นมาเปรียบเทียบกับฝ่ายวิญญาณแล้วนะครับเราต้องรู้ว่าเนื้อหนังร่างกายเป็นสิ่งที่ชั่วคราวเท่านั้นแต่ว่า สิ่งที่สำคัญสิ่งที่ถาวรนิรันดร์นั้นก็คือเรื่องของจิตวิญญาณ ดังนั้นเราจึงควรที่จะละทิ้งปล่อยวางสิ่งชั่วคราวเพื่อแสวงหาสิ่งที่ถาวรนิรันดร์ แทนที่จะละทิ้งสิ่งที่ถาวรสิ่งที่นิรันดร์ไปแสวงหาสิ่งที่ชั่วคราว องค์พระผู้เป็นเจ้าได้สอนวิธีการละทิ้งสิ่งของชั่วคราวเพื่อให้ได้มา ถึงสิ่งซึ่งถาวรเอาไว้ว่า ท่านทั้งหลายจงขายของที่ท่านมีอยู่และทำทาน และจงกระทำถุงใส่เงินสำหรับตนซึ่งไม่รู้เก่า คือให้มีทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ซึ่งไม่รู้หมดสิ้นที่ขโมยมิได้เข้ามาใกล้ และที่ตัวแมลงมิได้ทำลายเสีย คุณผู้ฟังครับการสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในแผ่นดินสวรรค์หรือการที่เรา กระทำถุงใส่เงินสำหรับตนไว้ในแผ่นดินสวรรค์ที่ไม่รู้จักเปื่อยเน่าไม่รู้จักเก่านั้นก็คือการที่เราจะให้เกียรติกับองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เวลากับองค์พระผู้เป็นเจ้าในงานรับใช้และในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงการทำทานพูดถึงการให้ความช่วยเหลือผู้คนที่ขัดสนรอบกายเรา เท่าที่เราจะกระทำได้นะครับให้ความใส่ใจคนเหล่านั้นที่ต้องการความช่วยเหลือถ้าเรามีกำลังเพียงพอก็สามารถที่จะกระทำการดูแลคนเหล่านั้นตามกำลังที่เราสามารถทำได้นะครับเพราะว่าในพระคำของพระเจ้าตั้งแต่สมัยโบราณแล้วที่พระคำของพระเจ้าได้พูดเอาไว้นะครับว่าขนาดในเรื่องของการที่คนอิสราเอลจะกระทำไร่ทำสวนปลูกข้าวอะไรก็ตามนะครับจะต้องทิ้งให้เป็นปีที่7นั้นปล่อยร้างเอาไว้เพื่อที่จะให้แผ่นดินนั้นได้รับการพักผ่อนหรือมีโอกาสได้พักพื้นดินเพื่อที่จะให้มันปรับตัวปรับปรุงคุณภาพของดินกลับคืนมาใหม่ไม่ใช่ไปทำการเกษตรกรรมแล้วก็ปลูกทุกอย่างตลอด7ปีโดยไม่ให้พื้นดินมีโอกาสได้พักไม่มีโอกาสได้ฟื้นตัวซึ่งมันก็จะกลับกลายเป็นการทำลายทำให้ระบบนิเวศทำให้ปุ๋ยในดินก็หมดไปเสียหายไปโดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรอันนี้ในแง่ของการมองดูเฉพาะในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับที่พระคำของพระเจ้าได้วางแบบเอาไว้อย่างงดงามนะครับก็คือเราทำไร่ทำนาแล้วในปีที่7ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นปีสบาโตให้มันได้หยุดพักสัก1ปีหนึ่งนะครับสักปีหนึ่งแล้วเราเองก็ได้รับการหยุดพักพักผ่อนไปด้วยไปในตัวนะครับแล้วผลดีก็จะเกิดขึ้นตามมาและนอกเหนือจากนั้นในฤดูการเก็บเกี่ยวนั้น พระเจ้าก็ได้สั่งประชากรของพระองค์เอาไว้นะครับว่าเวลาเก็บเกี่ยวพืชผลต่างๆก็จงเหลือไว้บ้างอย่าเก็บจนเกลี้ยงจนหมดจนไม่เหลือเลยนะครับเพราะว่าจะต้องเหลือทิ้งไว้บ้างให้สำหรับคนที่เป็นลูกกำพร้าคนที่เป็นหญิงม่ายคนที่เป็นคนต่างด้าวที่ขัดสนทั้งหลายคนยากจนทั้งหลายจะมีโอกาสมาเก็บส่วนที่เหลือนั้นและเขาก็จะมีโอกาสดำรงชีวิตอยู่ต่อไปเป็นภาพของการให้ทานเป็นภาพของการช่วยเหลือเป็นภาพของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับซึ่งพระเจ้าได้วางแบบอย่างเอาไว้อย่างเหมาะสมเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามนุษย์เราได้ใช้ทรัพยากรและได้กอบโกยสิ่งต่างๆมากมายเลยใช่ไหมครับเราเห็นไม่ว่าจะเป็นการทำไร่ทำสวนทำนาทุกวันนี้ทำปีละ2ครั้งไม่พอทำ3ครั้ง3รอบ4รอบจนดินไม่เหลืออะไรแล้วก็เลยต้องใส่ปุ๋ยใส่เคมีลงไปเพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตและผลร้ายก็เกิดขึ้นกับดินกับพืชและก็ส่งผลกระทบต่อผู้คนที่บริโภคอาหารต่างๆเหล่านั้นและในเรื่องของการเก็บเกี่ยวนั้นอย่าหวังเลยนะครับว่าเขาจะเหลือสิ่งใดเอาไว้ในท้องทุ่งท้องนาของเขาเพื่อเผื่อแผ่ให้กับผู้คนที่ยากจนคนขัดสนทั้งหลายที่จะมาเก็บกินจะได้ผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นอย่าว่าแต่เขาจะมาเก็บกินเลยนะครับจะเข้าไป ในพื้นที่ในบริเวณเรือกสวนไร่นาของคนอื่นนั้นก็เข้าไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันมีกฎหมายมีหลักเขตมีรั้วมีอะไรต่างๆป้องกันเอาไว้ซึ่งภาพนี้มันหายไปนะครับในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสั่งประชากรของพระองค์เอาไว้ดังนั้นความหมายที่พระองค์สอนเราคืออย่างกอย่ากระวนกระวายอย่ากินคนเดียวจนเกินไปแต่เหลือเผื่อแผ่เหมือนกับเป็นการทำทานตามที่พระคำของพระเจ้าได้กล่าวเอาไว้อาจจะไม่ถึงขนาดต้องไปขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดแล้วก็เอามาแจกแล้วเราก็ไปนั่งขอทานเหมือนกับเขาขนาดนั้นนะครับแต่ความหมายคือใจของเรานั้นที่จะต้องปล่อยวางสิ่งต่างๆและก็ยอมเสียสละบ้างเพื่อที่จะให้คนอื่นมีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากสิ่งต่างๆที่เราพอมีพอกินนั้นแบ่งปันให้ทานช่วยเหลือเข้าไปนี่ก็จะเป็นการลดความกระวนกระวายลดความตระหนี่ทีเหนียวในชีวิตของเราและเป็นการสำแดงถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยนะครับว่าถ้าเรากระทำแบบนั้นพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราพระองค์จะดูแลเราอย่างแน่นอนและจะอวยพระพรเราอย่างแน่นอนนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความกระวนกระวาย เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้แน่ และสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ และในหลายครั้งคำสั่งให้เราไม่กระวนกระวายใจในข้อ 22 ที่เราได้อ่านผ่านไปนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะกระทำได้เลยแม้แต่น้อย แต่ว่าพระเยซูไม่ได้ตรัสจากบนยอดหอคอยงาช้าง ตลอดพระชนชีพของพระองค์ พระองค์ทรงสนทนากับผู้คนมากมายที่มีความวิตกกังวลและความกระวนกระวายใจในเรื่องต่างๆและมีความเจ็บไข้ได้ป่วย ตลอดเส้นทางชีวิตของพระองค์นั้น พระองค์ทรงตระหนักดีว่า เราอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าหรือเรื่องอายุของเรา พระองค์ไม่ได้ตรัสด้วยท่าทีที่ตำหนิเรานะครับ อันที่จริงแล้ว พระองค์ทรงชี้ให้เราได้เห็นถึงความเป็นพระเจ้าผู้อ่อนโยนของพระองค์ผู้ทรงเลี้ยงดูนกน้อยใหญ่ และทรงชื่นชมยินดีในสิ่งธรรมดาสามัญเช่นต้นหญ้าธรรมดาและดอกไม้ พระบิดาของเรานั้นทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเรา และทรงเห็นคุณค่าของเรา พระองค์ประทานสิ่งที่จำเป็นให้แก่เราเสมอ ดังนั้น แทนที่เราจะกระวนกระวายใจ ขอให้เราตั้งเป้าหมายว่า เราจะแสวงหาพระเจ้าและดูแลผู้อื่น ดังเช่นคำอธิษฐานที่อาจารย์เปาโลอธิษฐานเผื่อพี่น้องในพระคริสต์ว่า ขอพระเจ้าแห่งความหวังโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในความเชื่อเพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณผู้ฟังครับไม่ว่าคุณจะกำลังกระวนกระวายใจในเรื่องใดก็ตามนะครับ หนุนใจท่านที่จะอธิษฐานขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเติมเต็มคุณให้เต็มล้นด้วยสันติสุขของพระเจ้ามีความหวังในความรักของพระเจ้า และไว้วางใจว่าพระเจ้าจะทรงดูแลและทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่คุณในวันนี้และในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
เหตุไรใจข้าเกิดท้อถอย เหตุไรโศกเศร้าบ่อยบ่อย เหตุไรว่าเว วังเวงใจ เห็นว่าความตายดีกว่า พระเยซูเป็นพระผู้ช่วย ทรงเป็นผู้เลี้ยงของข้า พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทยเพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อย ใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย อย่าให้ใจท่านวิตกเลย พระองค์สัญญาไว้แล้ว จงวางใจใน พระเยซู ข้าสิ้นสงสัยไม่กลัว แม้ว่าข้าเห็นเพียงก้าวเดียว ข้าก็ยินดีเดินตามพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทยเพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย เมื่อมันทดลองจิตใจข้า ทำให้เกิดความสงสัย เมื่อข้าถอนใจ แทนร้องเพลง เมื่อหมดความหวังในใจ จึงเข้าเฝ้าใกล้พระเยซู ทรงช่วยให้ชื่นบานใจ พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้า เป็นไทยเพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไท เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย